สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้วนี่ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Moebius เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวที่วิปริตที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้คุณพ่อคุณแม่และก็ลูกชายวัยรุ่นที่ซึ่งคุณพ่อน่ะเป็นเพลย์บอยจอมเจ้าชู้อยู่มาวันหนึ่งคุณพ่อน่ะแอบไปมีกิ๊กแล้วก็ไปเล่นเซ็กกับสาวคราวลูกในรถส่วนตัวอย่างรื่นเริงจังหวะนั้นลูกชายเนี่ยก็เดินมาเห็นพอดีเขาก็เลยแอบดูอย่างใจจดใจจ่อขณะเดียวกันคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านเนี่ยก็เฝ้าสะกดรอยตามคุณพ่ออยู่และก็ได้มีส่วนร่วมในภาพเหตุการณ์นั้นด้วยและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวเปิดมาที่ครอบครัวชาวเกาหลีใต้ครอบครัวหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่และก็ลูกชายในมองดูแวบแรกก็พอจะรู้ได้ว่านี่ไม่ใช่ครอบครัวที่แสนสุขอย่างแน่นอนแม่ใช้ชีวิตในแต่ละวันหมดไปกับการดื่มไวน์มากมายไม่สนใจลูกชายของเธอที่กำลังจะไปเรียนขณะที่ฝั่งของพ่อนั้นก็เมินเฉยต่อทุกสิ่งทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของพ่อก็ดังขึ้นแม่ก็เลยพยายามจะแย่งโทรศัพท์นั้นมาเพื่อเช็คดูว่าใครอยู่ที่ปลายสายแต่พ่อน่ะกลับไม่ยอมเขาก็เลยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับแม่อย่างสุดฤทธิ์จนกระทั่งได้โทรศัพท์มือถือของตัวเองนั้นกลับคืนมานั่นทำให้เธอน่ะถึงกับออกอาการไม่พอใจและก็ตบหน้าเขาไปฉาดใหญ่ก่อนที่พ่อจะออกไปข้างนอกเพื่อจะคุยโทรศัพท์และตอนนั้นแม่เนี่ยก็เหมือนจะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าลูกชายกำลังมองดูเธอกับพ่อน่ะทะเลาะกันอยู่เธอเนี่ยก็เลยเข้าไปปลอบเขาแต่ด้วยสภาพของเธอที่กำลังเมาน่ะมันก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่คืนนั้นระหว่างเดินทางกลับบ้านลูกชายเนี่ยก็เดินผ่านร้านอาหารร้านหนึ่งและก็พบว่าพ่อของเขาเนี่ยกำลังคุยกับเมียน้อยโดยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสโดยพ่อจะมีความสุขมากเวลาได้อยู่กับเมียน้อยและเมียน้อยของพ่อนั้นก็มีหน้าตาคล้ายกับแม่ซะเหลือเกินเท่านั้นก็ยังไม่พอลูกชายเนี่ยก็แอบตามรอยพ่อไปและก็ได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่พ่อเนี่ยกำลังร่วมรักกับเมียน้อยอย่างเร่าร้อนแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ลูกชายแค่คนเดียวที่เห็นภาพนี้เพราะแม่เองเนี่ยก็เห็นภาพนี้เหมือนกันซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่รีรอจะประกาศตัวตนของเธอให้กับเมียน้อยได้รู้โดยการปากระจกบ้านของเมียน้อยจนแตกสร้างความหวาดกลัวให้กับเธออย่างมากเมื่อกลับมาถึงบ้านจิตใจของเธอเนี่ยก็ยิ่งบอบช้ำเมื่อได้เห็นลูกชายนั้นกำลังแอบช่วยตัวเองอยู่ซึ่งด้วยความคับแค้นใจแม่เนี่ยก็เลยพยายามจะแก้เผ็ดพ่อโดยการนำมีดที่ซ่อนไว้ใต้พระพุทธรูปนั้นออกมาเพื่อหวังจะตัดอวัยวะเพศของพ่อทิ้งแต่กลายเป็นว่าเขาไหวตัวทันก็เลยไล่เธอน่ะไปจากห้องซะปรากฏว่าเธอน่ะไม่ยอมเลิกราง่ายๆเมื่อจัดการกับเขาไม่ได้เธอก็เลยพุ่งเป้าไปที่ลูกชายที่กำลังนอนหลับอยู่และก็จัดการตัดอวัยวะเพศของเขาทิ้งซะซึ่งด้วยความเจ็บปวดและก็สะเทือนใจเมื่อได้เห็นว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกับตัวเองก็ทำให้ลูกชายน่ะถึงกับส่งเสียงร้องโหยหวนออกมาดังลั่นจนพ่อน่ะต้องวิ่งมาดูเมื่อได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายเขาก็พยายามจะแย่งอวัยวะเพศของลูกชายมาเพราะว่าอย่างน้อยหมอน่ะก็น่าจะสามารถต่อกลับคืนได้แต่แม่น่ะกลับทำลายความหวังดังกล่าวนั้นโดยการกลืนสิ่งนั้นน่ะเข้าไปและก็บีบให้พ่อน่ะรีบพาลูกชายไปหาหมอขณะที่แม่น่ะเลือกจะหนีออกจากบ้านเธอเดินเตร็ดเตร่เร่ร่อนไร้จุดหมายไปเรื่อยๆโดยระหว่างทางนั้นเธอเนี่ยก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปอยู่ซึ่งภาพของชายคนนี้ก็คล้ายกับลูกชายของเธออย่างมากและพระพุทธรูปที่เขาไหว้อยู่นั้นก็เหมือนกับของที่อยู่ที่บ้านเลยนั่นเลยทำให้เธอน่ะนึกไตร่ตรองถึงสิ่งที่เธอนั้นได้ทำกับลูกชายลงไป หลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาลก็เห็นได้ชัดเลยว่าทั้งพ่อและก็ลูกชายนั้นต่างก็สะเทือนใจอย่างมากกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะฝั่งของพ่อที่รู้สึกผิดเอามากๆว่าลูกชายเนี่ยต้องมาเป็นแบบนี้เพราะว่าเขาจนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พ่อนั้นเกือบลงโทษตัวเองโดยการใช้ปืนพกเนี่ยมายิงอวัยวะเพศของตัวเองทิ้งเนื่องจากเขาน่ะมองว่าเขามักมากในกามและเขาก็คือตัวต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดนอกจากนี้เขาเนี่ยก็ยังตัดความสัมพันธ์กับเมียน้อยอีกด้วยขนาดเมียน้อยมาหาเขาต่อหน้าลูกชายเขาก็ยังคงทำเมินใส่และก็ไม่แยแสต่อเธอเลยถึงแม้ว่าลูกชายจะพยายามปกปิดเรื่องที่เขานั้นได้สูญเสียอวัยวะเพศไปแต่สุดท้ายความจริงเนี่ยก็รั่วไหลเมื่อลูกชายเนี่ยไปเข้าห้องน้ำซึ่งด้วยความที่ลูกชายนั้นไม่มีอวัยวะเพศทำให้ปัสสาวะของเขานั้นมันไหลลงมาโดนรองเท้าเพื่อนที่อยู่ใกล้เนี่ยก็สังเกตเห็นก็เลยนำข่าวนี้เนี่ยไปบอกกับเพื่อนคนอื่นให้รู้และนั่นก็ทำให้เขาเจอเพื่อนล้อเลียนและก็กลั่นแกล้งพร้อมกับล็อกตัวเขาไว้แล้วก็ถอดกางเกงดูและนั่นก็ทำให้เห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่มีอวัยวะเพศแม้พ่อน่ะจะเห็นเหตุการณ์นี้และก็พยายามจะเข้ามาช่วยลูกอย่างสุดความสามารถแต่ก็ไม่วายถูกพวกนักเรียนเนี่ยเข้ามาทำร้ายจนได้วันหนึ่งระหว่างที่ออกมานอกบ้านลูกชายเนี่ยก็เข้าไปในร้านขายของชำร้านหนึ่งแล้วก็พบว่าเจ้าของร้านแห่งนี้เนี่ยก็คือเมียน้อยของพ่อซึ่งเมียน้อยของพ่อเนี่ยก็พยายามจะยั่วโดยการถอดเสื้อโชว์หน้าอกจนทำให้เขาน่ะมีท่าทีที่เคลิ้มตามและเธอก็พยายามจะยื่นมือมาจับของลับของเขาทำให้เขาน่ะได้สติและก็เดินหนีไปจากร้านขณะเดียวกันทางฝั่งของพ่อนั้นก็พยายามอย่างเต็มที่ในการหาทางช่วยเหลือลูกชายของเขาคอยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกถ่ายอวัยวะเพศตลอดจนการสำเร็จความใคร่โดยที่ไม่มีสิ่งนั้นเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ลูกชายน่ะมีปมด้อยเกี่ยวกับเรื่องนี้และก็สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขทางฝั่งของลูกชายถึงแม้ว่าเขาน่ะจะสามารถหนีมาจากร้านได้แล้วแต่ด้วยความเย้ายวนของเมียน้อยน่ะทำให้เขาเลือกจะกลับไปที่ร้านอีกครั้งหนึ่งเพียงเพื่อจะเจอเข้ากับกลุ่มเพื่อนที่เคยรังแกเขาก่อนหน้านี้โดยคราวนี้พวกกลุ่มเด็กคนนั้นน่ะก็พยายามถอดกางเกงของเขาออกแต่ก็ถือเป็นโชคดีของเขาที่พวกแก๊งอันธพาลนั้นได้โผล่มาแถวนี้พอดีเลยจัดการไล่พวกเด็กตัวแสบนั้นน่ะจนวงแตกและก็สามารถช่วยเขาไว้ได้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าหัวหน้าแก๊งจะถูกโฉลกกับลูกชายอยู่ไม่น้อยก็เลยชวนเขานำมาหาอะไรกินที่ร้านชำของเมียน้อยซึ่งเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำให้ตัวเขาน่ะดูเป็นลูกผู้ชายมากที่สุดทั้งดื่มเหล้าทั้งสูบบุหรี่ทว่าในตอนนี้หัวหน้าแก๊งก็พยายามจะลวนลามเมียน้อยแต่ว่าเขากลับลุกขึ้นมาขัดขวางหัวหน้าแก๊งไว้ก่อนแต่ว่าหัวหน้าแก๊งก็ไม่สนใจพร้อมกับจัดการนำเมียน้อยไปหลังร้านและก็ขืนใจเธอวิบากกรรมของเธอเนี่ยก็ยังไม่จบสิ้นเพียงเท่านี้เมื่อหัวหน้าแก๊งน่ะยอมจะให้ลูกน้องของเขาผลัดกันมาขืนใจเธออย่างน้ำใจไม่เว้นแม้กระทั่งลูกชายซึ่งเขาน่ะก็ไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่แต่ด้วยสถานการณ์ที่ชวนกดดันประกอบกับเขาต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเขาน่ะคือลูกผู้ชายอย่างเต็มตัวทำให้เขาน่ะแกล้งทำเป็นว่ามีอะไรกับเมียน้อยแล้วซึ่งเรื่องนี้ก็สามารถหลอกพวกแก๊งนั้นได้มีเพียงแค่เมียน้อยที่รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วลูกชายน่ะเป็นคนที่ไม่มีอวัยวะเพศสุดท้ายเรื่องที่เธอถูกรุมโทรมเนี่ยก็ไปถึงหูของตำรวจเข้าจนได้และก็นำมาสู่การจับกุมตัวลูกชายซึ่งพ่อแม่เนี่ยก็พยายามจะช่วยเหลือลูกชายอย่างเต็มที่โดยการถอดกางเกงของเขาน่ะออกกลางโรงพักซึ่งด้วยความที่เขาน่ะอายเขาก็เลยโกรธอย่างมากและก็ทำร้ายร่างกายพ่อตัวเองรวมไปถึงหัวหน้าแก๊งที่พวกมันน่ะขำเขาเท่านั้นก็ยังไม่พอระหว่างอยู่ในเรือนจำเขาก็ได้มีปัญหากับนักโทษคนอื่นจนเกิดการทะเลาะวิวาทส่งผลให้เขาน่ะต้องถูกแยกมาขังเดี่ยวจากนักโทษคนอื่นซึ่งขณะเดียวกันพ่อน่ะก็ยังไม่ลดละจะหาหนทางในการช่วยลูกชายเขาค้นหาข้อมูลจนได้เจอกับวิธีที่ประหลาดในการนำหินมาถูกับเนื้อหนังตัวเองแทนการช่วยตัวเองแบบปกติในช่วงแรกที่พ่อน่ะทดลองกับตัวเองเขาก็พบว่าการนำหินมาถูนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยนอกจากทำให้ตัวเองน่ะบาดเจ็บแต่เมื่อเขาน่ะลองทำไปเรื่อยๆเขาก็ถึงกับบรรลุเพราะการนำหินมาถูแรงๆจนเกิดแผลนั้นมันสามารถทำให้คนเราน่ะถึงจุดสุดยอดได้ ซึ่งเขาก็ไม่รอช้าจะส่งจดหมายไปหาลูก เพื่อจะบอกวิธีนี้ให้เขาน่ะได้รับรู้ แม้มันจะฟังดูประหลาดมากๆ แต่ด้วยความที่เขาในอยากเขาเลยลองทำตามที่พ่อน่ะบอกดู และก็แกะเศษปูนในห้องนั้นมาถูแขนตัวเองอย่างแรง เพื่อจะสำเร็จความใคร่โดยที่ไม่ต้องพึ่งอวัยวะเพศ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เจ็บปวดอย่างมาก แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันสามารถช่วยได้จริงๆ และในที่สุดเขาเน่ะก็ได้รับการปล่อยตัว เนื่องจากเขาเน่ะไม่มีอวัยวะเพศทำให้ไม่สามารถจะขืนใจได้ ซึ่งเมื่อเขานั้นออกมาเขาก็ยังคงใช้วิธีเดิมในการช่วยตัวเอง แต่สุดท้ายก็พบว่ามันเป็นวิธีที่หนักหนาเกินไป กว่าที่เขาจะไปถึงจุดสุดยอดได้ในแต่ละครั้งนั้น ร่างกายของเขาก็มีแต่บาดแผลเต็มไปหมด จะทำบ่อยๆก็คงจะไม่ได้ นั่นเลยทำให้เขาเน่ะเลือกจะลองกลับไปที่ร้านชำของเมียน้อยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางฝั่งของเธอก็เอาคืนในสิ่งที่เขาทำกับเธอ โดยการปักมีดไปที่กลางหลังของเขา แต่มันกลับทำให้เขารู้สึกดีอย่างน่าประหลาด ความเจ็บปวดที่แล่นเข้ามาในกายของเขาทำให้ความกระหายในตัวของเขาน่ะพุ่งพล่านยิ่งกว่าเดิม ซึ่งเมียน้อยก็เหมือนจะสัมผัสเรื่องนี้ได้เหมือนกัน เธอไม่รอช้าจะเปลื้องผ้า และก็กระตุ้นความอยากในตัวของลูกชายน่ะผ่านมีดที่ปักหลังเขา ขณะที่ลูกชายเนี่ยกำลังช่วยให้เมียน้อยสำเร็จความใคร่ โดยระหว่างนี้เมียน้อยเนี่ยก็ได้โน้มตัวไปกระซิบบางอย่างที่ข้างหูของเขา และต่อมาหัวหน้าแก๊งก็ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำ แต่กลับกลายเป็นว่าเมียน้อยซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เขานั้นต้องติดคุก ก็มารอรับเขาอยู่ก่อนแล้ว ก็จะพาเขาเนี่ยไปยังร้านชำของเธอ โดยที่มีลูกชายเนี่ยสะกดรอยตามอยู่ห่างๆซึ่งเมื่อมาถึงร้านขายของชำพวกเขาเนี่ยก็กินอาหารอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่เธอเนี่ยจะพยายามจะมีเซ็กกับเขา ก่อนเฉลยว่าจริงๆแล้วทั้งหมดน่ะเป็นแผนการของเธอที่จะเอาคืนเขา และจังหวะนั้นลูกชายเนี่ยก็โผล่มาแล้วก็ล็อกตัวเขาไว้ พร้อมกับเมียน้อยที่จัดการตัดน้องชายของเขา ก่อนที่ลูกชายจะนำสิ่งนั้นน่ะไปโยนลงกลางทาง เพื่อจะให้รถน่ะมาเหยียบให้เละ และสิ่งนั้นก็ทำร้ายจิตใจของหัวหน้าแก๊งอย่างมาก เขาก็เลยกลับมาที่ร้านชำเพื่อจะมาเล่นงานเธอ แต่กลับถูกเธอน่ะใช้มีดปักเข้าที่หลัง แต่ก็เช่นเดียวกับลูกชาย เพราะมีดที่ปักกลางหลังก็ดันไปกระตุ้นอารมณ์ของเขาซะอย่างนั้น ก่อนที่ลูกชายจะตามเข้ามาร่วมวงอีกคนหนึ่ง และทั้ง3คนเนี่ยก็มีเซ็กร่วมกันอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากที่ค้นหาข้อมูลมานาน พ่อเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับศัลยแพทย์ที่มีความสามารถในการผ่าตัดปลูกถ่ายสิ่งนี้ ดังนั้นเขาก็เลยยินยอมจะให้หมอน่ะตัดน้องชายของเขาไปเพื่อนำไปต่อให้กับลูกชาย ซึ่งถึงแม้ว่าการผ่าตัดจะได้ผล แต่ลูกชายน่ะกลับพบว่าเมื่อเขาไปหาเมียน้อยที่ร้านขายของชำน้องชายของเขานั้นกลับไม่ตอบสนองอะไรเลย เรื่องราวทั้งหมดยิ่งชุลมุนเข้าไปใหญ่ เมื่ออยู่มาวันหนึ่งแม่น่ะก็ได้กลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเธอก็พยายามจุดไฟรักกับพ่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แต่กลับสงสัยมากที่พ่อน่ะไม่ยอมมีอะไรด้วย จนสุดท้ายความก็แตกเมื่อแม่นั้นได้ไปนอนกับลูกชาย แล้วน้องชายของลูกที่เคยเป็นของพ่อน่ะมันก็ดันแข็งตัวขึ้นมา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลย พอได้เห็นเป้าของลูกชายน่ะตั้งขึ้นมา เธอก็เลยนึกขึ้นได้และก็จับพ่อถอดกางเกงก่อนจะพบความจริงว่าเขาได้ยอมเสียสละน้องชายกับลูกชายตัวเองแล้ว แม้ว่าเขาพยายามทำให้แม่น่ะพอใจ แล้วก็ทำให้ตัวเองน่ะสำเร็จความใคร่โดยการใช้หินน่ะมาขูดหนังตัวเอง แต่ภาพที่เห็นน่ะทำให้เธอรู้สึกสะอิดสะเอียนอย่างมาก และก็ตีตัวออกห่างจากพ่อไป ในขณะที่เรื่องราวในครอบครัวนั้นเริ่มตึงๆ ลูกชายเนี่ยก็พบว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเมียน้อยน่ะเริ่มแย่ลง เพราะว่าในขณะที่เขาน่ะมีใจให้กับเธอ น้องชายของเขาน่ะกลับไม่ยอมตอบสนองอะไรเลย ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เมียน้อยน่ะเสียใจอย่างมาก เพราะว่าเขาน่ะไม่มีทางเติมเต็มความสัมพันธ์ในสิ่งนี้กับเธอได้อย่างแน่นอน ยิ่งเวลาผ่านไปสิ่งต่างๆน่ะก็ชวนกระอักกระอ่วนมากขึ้น เมื่อแม่น่ะเริ่มพยายามยั่วยวนลูกชาย ถึงขั้นใช้กำลังน่ะใช้มือช่วยลูกตัวเอง เพื่อจะให้เขาน่ะสำเร็จความใคร่ ซึ่งตัวของเธอน่ะก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ว่าเธอน่ะก็ห้ามใจไม่อยู่ ทางฝั่งของลูกชายน่ะก็เสียใจเหมือนกันที่รู้ว่าตัวเขาก็เหมือนจะมีอารมณ์กับแม่เหมือนกัน และก็ไม่สามารถจะห้ามน้องชายตัวเองได้เลย ขณะที่ทางฝั่งของพ่อน่ะไม่บอกก็รู้ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันบีบคั้นหัวใจเขาแค่ไหน เขาต้องทนเห็นภาพแม่น่ะพยายามจะขืนใจลูกชาย และก็ต้องรู้สึกแย่กับการที่ต้องสูญเสียอวัยวะเพศของตัวเองไป ยิ่งคิดเรื่องนี้มากเท่าไหร่จิตใจของเขาเนี่ยก็ยิ่งแย่ลงมากเท่านั้นและสุดท้ายวันหนึ่งแม่เนี่ยก็ทนความรู้สึกของตัวเองไม่ไหวก็เลยไปห้องของลูกชายแล้วก็จัดการเปลื้องผ้าเพื่อหวังจะมีเซ็กกับลูกชายให้ได้อย่างดีที่ว่าพ่อเนี่ยมาเจอกับเหตุการณ์นี้พอดีก็เลยลากตัวของเธอได้ออกไปและก็พยายามจะมีอะไรกับเธอแทนแต่ด้วยความที่พ่อเนี่ยไม่มีน้องชายทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเติมเต็มความต้องการของแม่ได้และก็ถูกเธอผลักไสไล่ส่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อมีโอกาสลูกชายเนี่ยก็ตัดสินใจไปที่ร้านขายของชำของเมียน้อยเพื่อหาทางสานสัมพันธ์กับเธอต่อแต่เขากลับพบว่าตอนนี้เมียน้อยได้หันมาคบกับหัวหน้าแก๊งไปแล้วทั้งๆที่หัวหน้าแก๊งน่ะไม่มีอวัยวะเพศด้วยซ้ำโดยในตอนที่กำลังร่วมรักกันเมียน้อยเนี่ยก็ได้ใช้มีดปักไว้ที่กลางหลังหัวหน้าแก๊งและก็ใช้ความเจ็บปวดเป็นตัวกระตุ้นอารมณ์เมื่อได้เห็นภาพเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งเขาก็รู้ทันทีเลยว่าความสัมพันธ์ของเขากับเมียน้อยนั้นได้จบลงไปแล้วและจุดแตกหักก็มาถึงจนได้เมื่อพ่อน่ะทนความบอบช้ำไม่ไหวและก็หยิบปืนพกขึ้นมาใส่กระสุนซึ่งถึงแม้แม่จะเห็นเหตุการณ์นี้แต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ห้ามเลยมีเพียงแค่น้ำตาเท่านั้นที่ไหลรินก่อนที่เสียงปืนจะดังขึ้น2นัดในตอนที่ลูกชายเนี่ยกำลังช่วยตัวเองอยู่ในสมองเนี่ยก็นึกถึงตอนที่ตัวเองเนี่ยกำลังมีอะไรกับแม่อยู่จนเขาน่ะถึงจุดสุดยอดได้สักทีความสุขในตอนที่ถึงจุดสุดยอดนั้นช่างเป็นอะไรที่พิเศษมากและก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจะได้กลับมารู้สึกแบบนี้อีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามเมื่อเขาเนี่ยออกมาจากห้องนอนภาพที่เห็นเนี่ยก็ทำให้เขาถึงกับจิตตกเลยเพราะมันคือภาพของพ่อกับแม่ที่นอนแน่นิ่งอาบเลือดกันทั้งสองคนดูเหมือนกับว่าเขาจะฆ่าเมียตัวเองแล้วก็ฆ่าตัวตายตามซึ่งสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวของลูกชายตอนนี้ก็คือความเสียใจแบบเกินบรรยายเรื่องราวต่างๆนะบานปลายมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะว่าอวัยวะเพศเจ้าปัญหาของพ่อที่ไม่รู้จักพอและพอคิดได้แบบนั้นเขานะก็ตัดสินใจจะเหนี่ยวไกและก็จัดการยิงอวัยวะเพศของพ่อที่อยู่กับเขานะทิ้งไปซะเมื่อเวลาผ่านไปเขานะก็ได้ค้นพบกับสัจธรรมและก็ความสงบในชีวิตด้วยการหันหน้าเข้าหาศาสนาและก็คอยใช้ธรรมะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสักการะพระพุทธรูปทุกที่ที่มีโอกาสซึ่งในฉากสุดท้ายเราจะได้เห็นว่าเขาน่ะแต่งกายละไม้คล้ายคลึงกับชายหนุ่มที่แม่ของเขาน่ะเคยเห็นในคืนที่เธอหนีออกจากบ้านเช่นเดียวกับพระพุทธรูปที่ลูกชายน่ะสักการะก็ช่างคล้ายคลึงกับสิ่งที่มีอยู่ที่บ้านที่ถูกใช้เป็นที่ซ่อนมีดซะเหลือเกินแต่ก็นั่นแหละสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือการเลือกเดินทางสายนี้มันคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเขาและนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในชีวิตและเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยส่วนตัวผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่รุนแรงมากนะครับคือฉากต่างๆมันโหดมากๆเลยอะแล้วตัวหนังนะครับมันก็เล่นกับประเด็นที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนมากๆเผยเห็นมุมมองของครอบครัวหนึ่งที่มีปัญหาจากภายในทำให้ลูกชายวัยรุ่นเนี่ยก็เหมือนจะซึมซับเรื่องราวพวกนั้นและก็ทำให้เกิดพฤติกรรมมากมายที่มันตามมาและก็อย่างว่านะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันมีฉากที่ผิดศีลธรรมเนี่ยเยอะมากๆเพราะว่าเรื่องทุกอย่างนะมาเริ่มต้นมาจากแค่คนคนเดียวถึงหนังเรื่องนี้มันจะโหดสักแค่ไหนนะครับแต่ว่าตัวหนังเนี่ยมันก็มีเสน่ห์ในแบบของมันถึงในเรื่องเนี่ยมันจะไม่ได้คุยกันเลยเพียงแค่ใช้ภาพแสดงความรู้สึกออกมาเท่านั้นแต่มันกลับสื่อถึงทุกอย่างได้อย่างชัดเจนมากใครที่อยากดูเนี่ยก็ต้องเตรียมใจกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหนังตัวนี้มันเป็นหนังที่มีฉากเสื่อมเยอะมากๆและสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.4 คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 79% และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ